มวยใหญ่นะครับ นี่ครับฝ่ายแดงครับแสนเก่งครับ นักชกจากจังหวัด นครราชสีมานะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับชื่อว่าสิริชัดจรีรัตน์นะครับชื่อจริงครับ ชกมา หกสิบห้า ครั้งชนะ หกสิบ แพ้ ห้า นะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ก็แสนเก่ง ฟอร์มหลังๆครับก็มี ชนะคะแนนสุทินเกียรติหมู่สี่ สองครั้งเลยนะครับล่าสุดก็แพ้ให้กับ ศักดิ์มงคลเกซ่ายิมครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับ น้องบีเพชรปตอครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรชกมา แปดสิบหก ครับชนะ เจ็ดสิบ เสมอ สี่ แพ้ สิบสอง ครับ ชื่อจริงประวิทย์ชำนาญกิจครับนักชกวัย ยี่สิบสอง ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนมังกรหยก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ครั้งสุดท้ายก็แพ้คะแนนสิงห์พรชัยสอสริญญาครับ
นี่ก็คือข้อมูลนะครับเปรียบเทียบผลงานการชก ของมวยคู่ที่สามครับเป็นคู่รอง ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับแสนเก่งมเพชรชัยภูมิครับกับน้องบี เกียรติ เพชรปตอนะครับก็เป็นค่ายทหารนะครับ
ครับ
อยู่แถวนี่เองฮะแจ้งวัฒนะนี่เอง
ใช่ครับ
ครับ ค่ายนี้ก็จะมีนักมวยดังๆหลายคนตอนนี้
คุณเท ลัมโบ้ลัมโบ้ แสนเก่งนี่ซ้อมอยู่ที่ จังหวัด ชัยภูมินะครับ ค่ายมวยผ้าใบจตุรัสนะครับอยู่ที่ชัยภูมิ
อืม ครับ
ครับ
ค่ายเดียวกับนักมวยหญิงชื่อดังก็คือขวัญใจผ้าใบจตุรัสเดิม อยู่อำเภอจตุรัสนะครับ ก็ก่อนที่จะถึงตัวจังหวัดชัยภูมิ
ยกแรกเริ่มแล้วนะครับ ขวาเจอขวาครับคู่นี้ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ไลท์เวทครับ น้ำหนักถือว่าใหญ่เลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นักมวยน้ำหนักนี้นี่ชกกับต่างชาติสบายๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบนี่ต่างชาติเรารับมือเพียบเลยนะครับ
อืม
โดยพอจากจีนนะโอ้โหรุ่นนี้นี่ ขึ้นมาเป็นร้อยคนเลยนะคุณพิเชษ
ครับ
มวยจีนนะนะน้ำหนักเนี้ยร้อยสามห้าร้อยสี่สิบเนี่ยเยอะมากเลยครับ
อืม นักมวยจีนช่วงหลังก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะครับ มีลูก back kick ฟาดกลับหลังเยอะแยะไปหมดครับ
โอ้นักมวยไทยกินยากนะ
อ่ากินยาก
ทำไมแข็งจริงกินยากอะโดยเฉพาะไปชกบ้านเขาเนี่ยเรียบร้อยมาเยอะแล้ว
<laughs> เรียกว่า ส่วนใหญ่แล้วก็จะสมมุติว่าไปสิบ
อ่า
ชนะสักหนึ่งหรือสองนะ
<laughs> ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะแพ้กลับมานะครับ
ฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราเอาแบบว่าไม่ได้แข็งแกร่ง หรือว่าไม่ได้ระดับแนวหน้าไปจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ อืม
พื้นๆเนี่ยโดนหมดแหละ
ฮะ เพราะว่าตัวเลือกเขาเยอะนะครับแล้วเขา ฝึกซ้อมจริงจังมากครับคนจีนเนี่ยครับ ถือว่าเป็นเมืองที่มวยไทยกำลังมาแรงครับ ประเทศจีนและอยู่ไม่ไกลด้วยครับอยู่ใกล้ๆครับ นั่งเครื่องบินไปแป๊บเดียวนะเมืองจีนนะ
ครับ
สามสี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะ
อ่า
ไม่ไกลนะครับ
กับก็มีพื้นที่เขากว้างขวางนะครับอยู่ใกล้ๆประเทศไทยในบินสองชั่วโมงก็มีนะอย่างเช่นกวางโจว
ตลาดใหญ่ด้วย ครับ ใช่
ถ้าไกลหน่อยก็อย่างเซี่ยงไฮ้ก็ สี่ห้า ชั่วโมง ปักกิ่ง แต่ว่าถ้าไปทางเหนือก็จะไกลหน่อย นี่ครับ เราย้อนกลับมาดูบนเวทีในช่วงปลายยก เหลืออีกสามสิบวิมวยคู่สามครับคู่รองครับแสนเก่งกับน้องบี ยกที่หนึ่ง คู่ที่แล้วก็ถือว่าพลิกพอสมควรนะครับ มงคลชัยจะพลิกกลับมาอีกรอบหนึ่งพลิกไม่ได้ครับ เอาละ เจาะล่างเจาะยาง คุณครับขนมปังโกเบสเมื่อสักครู่นี้ ขนมปังหมูหยองน้ำสลัด ผู้บรรยายก็เรียบร้อยไปนะครับ
มีหลายแบบเลยนะครับก้านบัวก็อร่อยนะครับก้านบัว
อ่าขอบคุณ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพีอาร์สาว
ครับ ก็คุณมิเชษขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับแสนเก่งมอเพชรภูมินี่ซ้อมอยู่ที่
ครับ
ค่ายพลานยี่สิบหกนะครับ
อ๋อพราน
อ่าพลานยี่สิบหกอยู่ที่
พรานสองหก
ใช่พลานสองหกอยู่ที่นครราชสีมานะครับ
อ่า ครับก็เป็นค่ายของทหารพราน
ครับ ใช่ครับ
อ่าวันนี้ทหารเจอทหารสิ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าน้ำเงินนั้นเขา ทหารอยู่แล้วครับเพชรปตออยู่แจ้งวัฒนะอ่ะส่วนฝ่ายแดงอยู่พรานสองหก
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับบนเวทีเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คู่แรกนี่ตำรวจเจอตำรวจนะดาบก่อนเจอดาบมีคู่นี้ทหารเจอทหารเอาละครับบนเวทีครับดูครับ อีสานด้วยกันครับแดงโคราชน้ำเงินบุรีรัมย์ สู้กันกลางเวทีนะครับ ชิงจังหวะเตะกันครับ ขยับเข้าหา น้องบี น้องบีนี่นึกถึงน้องบีของโกลายนะโอ้โหลายนั้นนี่ยอดมวยเลยนะครับน้องบีนั้นจากใต้ครับ
ค่ะ
ยอดมวยไทย
อันนั้นน้องบี
ก็เลิกลาไปแล้วนะครับเลิกลาไปแล้วเกียรติยงยุทธครับ
เกียรติยงยุทธ
อันนี้น้องบีคนใหม่นะครับ ในวัยยี่สิบสองครับแดงยี่สิบสี่แก่กว่าสองปีครับฝ่ายแดง เกรดมวยก็ใกล้เคียงกันครับ แสนเก่งขยับ ค่อยๆเบียดเข้าหา
ทหารอยู่แล้วนะครับดูครับดูทรงผมก็รู้อยู่แล้วครับ จากเพชรปตอ ฝ่ายน้ำเงินครับ วันนี้ก็มีทีมเชียร์นะครับ บรรดาพี่ๆทหารเพื่อนๆมาให้กำลังใจด้วยครับ ส่วนแสนเก่งก็เล่นจังหวะฝีมือจริงๆแล้วแสนเก่งนี่ชนะมาหลายครั้งแล้วนะครับ มาสะดุดไฟล่าสุด แพ้กับศักดิ์มงคลเคซ่ายิม
แสนเก่งนี่ชนะสุทินชนะขุนหารนะครับ มาแพ้คนเดียวแพ้กับศักดิ์มงคลคนเดียวครับ ช่วงหลังๆ แสนเก่งครับ ใช้บอลเพชรชัยภูมิครับแต่เป็นเด็กโคราช หัวแข้งซ้ายครับ ชิง เพ่งเตะกันกลางเวทีมีหมัดจิ้มครับแสนเก่ง พยายามจะบีบเกม น้องบีก็ไม่ให้แสนเก่งเดินครับชิงเดินกันครับมีหมัดตัดล่าง ทีบ อาวุธหลากหลายด้วยกันนะครับคู่นี้ คู่ขี้มากครับขยับออกได้ไหมไม่ออกจุกจิกพ้นใจครับอาวุธของแสนเก่งดึงตัวหลบจะหวดไม่หวดนะครับ ช่วงปลายครับอีกไม่เกินสิบห้าวินาทีครับ ขยับใครจะได้ ต่างฝ่ายต่างขยับครับ น้องบีเบียดแล้วครับ นี่เป็นยกสองครับท่านผู้ชมขยับออกไหมไม่ออกครับออกกันไม่ได้หมดยกที่สองครับ ขอบคุณบิ๊กโวลนะครับความลงตัวของเครื่องดื่มซ่าสดชื่นที่ให้พลังงานด้วยกาเฟอีนทอรีนและวิตามิน บี สาม ห้า หก พร้อมให้ลองสองรสชาติทั้ง Yellow Volt และ Red Volt ตื่นตาซ่าสดชื่นต้องบิ๊กโวล
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ มาดูกันต่อนะครับบนเวที กับมวยคู่ที่สามเป็นคู่รองแสนเก่งกับน้องบี ร้อยสามสิบห้าวันนี้น้องบีต้องเอาแล้วครับเป็นฝ่ายเดินบ้าง เล่นในตี แสนเก่งชกในแบบป้องกันตัวครับ เชิงมวยเล่นฝีมือเชิงมวยดีกว่าส่วนน้ำเงินครับ ลงใน เล่นวงในครับ บิดหาเหลี่ยมตีครับความแข็งแรง บิดออกซ้ายตีด้วยซ้ายเอาละครับรูตัวลงมาเกาะเกาะแล้ว แหมยังไม่ชัดเท่าไหร่ครับ แสนเก่งแกก็ปลิ้นในสู้อยู่เหมือนกันอ้าวพยายามหักล้มลงไปกรรมการเซฟไว้
กรรมการ เลิศธนวัฒน์นี่ล้มลงไปด้วยเลยครับ ทันอกทันใจครับ ลุยครับน้องบี ช้าไม่ได้ฝีมือเป็นรอง ใช้ความแข็งแกร่งเข้าไปห่มตีวงใน ทำท่าจะได้เฮนะครับ แต่จังหวะสุดท้ายแสนเก่งมีเหลี่ยมมาช่วยแล้วครับลูกล็อกลูกปั้มแข็งแรงกดลงมาหมุนเสียบ แรงขึ้นมานะครับน้องบีจับบน ตีนะตีเข่าซ้ายไปดอกหนึ่งเอาละครับ เสียบซ้ายไปทีหนึ่งหมุนเสียบซ้ายแสนเก่งซ้ายคืนมา ลูกขยันอยู่ที่น้องบีนะครับเหลี่ยมอยู่ที่แสนเก่ง
ไปขวาเมื่อสักครู่นี้ได้เชียร์ คล้องมาครับแสนเก่งไม่บนครับไม่บนแล้วครับลงล่างคอยรัดไว้เอาละครับอยู่ที่จังหวะสุดท้ายอยู่ที่จังหวะสุดท้าย งัดให้น้องบีล้มลงไปลุกขึ้นมา
เดินนี่ครับน้องบีเดินอีก ดับเครื่องชนครับพลิกเหลี่ยมได้ไหมจับนี่ล็อกคอแบบนี้ครับ ล็อกแบบนี้น้องบีตีได้ไหม กรรมการเข้ามาแยกก่อนนะครับ โอ้โหสู้กันสนุกครับยกสามครับมวยคู่รอง ศึกมวยไทยททบห้าครับมวยดังมวยมันวาทิตครับ ตีครับ น้องบีลูดมาลูดมาเสียบซ้าย แสนเก่งโต้น้องบีซ้ายแสนเก่ง ลัดล่างลัดล่างหักจะได้ไหมไม่ได้นะครับน้องบีลูดมาลูดมาเสียบทีหนึ่งโอ้โห ตอนนี้สถานการณ์นี่มั่วไปมั่วมาเลยนะครับในเวที
อยู่ที่ความแข็งแรงแล้วครับความมุ่งมั่นความพยายามของน้องบี นี่แหละครับชวนทะเลาะเล่นนายคีบมาตีขวา ยัดมีไหม แสนเก่งเอาคืน
ครับชมภาพช้ายกสามนะครับ จังหวะแลกวงในกันคนละแบบนะครับ ทางด้านน้ำเงินนั้นล็อกจับบนแล้วก็กดลงมาตีครับใช้ความแข็งแรงสู้ครับ น้องบี ส่วนแดงนี่ สู้เข่าแบบใช้เหลี่ยมช่วยนะครับรอจังหวะรัด
ก็บอกรบร้อยชนะร้อย รู้ว่าฝ่ายของแสนเก่งนั้นแรงน้อยครับก็ต้องฟัดรัดในครับ ถ้าเล่นจังหวะฝีมือถือว่าไปเข้าทางของฝ่ายแดงนี่ครับ ก็ชกถูกต้องแล้วครับอ้าวลูกนี้ครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่แสนเก่งแล้วจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า
แสนเก่งนี้ไม่เดินแล้วนะครับเขาจะถนัดชกเชิงรับนะครับ ตอนนี้ต้องต้องตั้งรับอย่างเหนียวแน่นแล้วก็ใช้เหลี่ยมเยอะๆเลยนะครับสำหรับแสนเก่งครับ น้ำเงินนั้นแข็งแกร่งแข็งแรงครับ น้องบีเดินนี่ครับ โยกเข้าหา มีขวานนำไปก่อนแล้วก็จับในไล่แขน กดลงมาตีครับแบบนี้ครับนี่แสนเก่งจะได้ก็ได้ลูกนี้ครับหักพวงมาลัยครับหักซ้ายหักขวาพลิกเหลี่ยมเทลงไป ลุยครับน้องบีจับบนนี่ครับลูกเสียบครับจับแล้วเสียบครับ จับแล้วเสียบเข้าเชือกแบบนี้ครับโอ้โหเต็มแต้มอ้าวยังตีคืนได้ครับตีกรรมการด้วยครับแหม
แสนเก่งก็สู้ในนะครับ พยายามจะเร่งออกอาวุธ ในช่วงปลายยกสี่อีกสองนาทีแต่ว่าพอ พอโดนทางน้องบีฟัดในก็ไม่ค่อยสู้ในครับ พยายามจะเอาแหม่งัดลงไปครับ ยังมีโอกาสอ่ะแสนเก่งถีบซ้ายไว้ถีบซ้ายไว้แทงด้วยซ้าย น้ำเงินไม่สนครับน้องบี ฟัดในอย่างเดียวแล้วครับตีไปเรื่อยเอ้า แสนเก่งพลิกมาพลิกมายังไม่มีลูกเทครับมีลูกเทได้มาหนึ่งครั้ง
กรรมการลงไปด้วย กรรมการออสลูกชายคนโตกิ้งลงไปด้วยเอาขึ้นมาใหม่ครับ เกมยังไม่ห่างนะครับแสนเก่งมีแทงมีศอกใช้เหลี่ยมขวางหน้าขยมพลิกเนี่ยครับพลิกแบบนี้ครับแสนเก่งครับเอาแล้วครับ ล้มไปสองสามครั้งแล้วยกนี้น้องบีควบเข้าหายครับน้องบีควบยามาฮ่าด้วยครับแต่ขวางหน้าไปก่อนเกี่ยวยิงหมัด ล็อกพลิกเทลงไปบ้างเอาไม่ลงครับไม่ลงครับ โอ้โห คุณพิเชษเอ้ยมันเหลือเกินครับวันนี้ครับมวย
โอ้โห มันมีโอกาสพลิกหลายตลบเลยนะครับตอนนี้แสนเก่งดักทางซ้ายตีด้วยขวา เอ้า เอาละครับมาแทงด้วยขวาหนึ่งที แหมตอนนี้ทำท่างงมั้งครับน้องบี นี่แหละครับมันต้องลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายแน่นอนครับมวยคู่นี้ อ่ะน้ำเงินฟัดในเตะขวา แสนเก่งขวางหน้า เอาละครับตั้งเริ่มจะตั้งเกมได้บ้างแล้วครับถ้าหากว่า น้องบีหยุดเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องครับ
ไม่รู้ไผ่เป็นไผ่แล้วครับคู่นี้ชกกันสนุกมากครับแลกกันสนุกครับ ยังไม่หยุดเลยนะครับพลิกเทลงไปอ้าว แสนเก่งพลิกมาอยู่บนนะครับ อีกสิบสองวินาทีครับยกที่สี่ใครจะได้ครับน้องบีโยกอีกเข้าในแสนเก่งดักแทงน้องบีจับได้ไหมแสนเก่งรัดล่างครับแย่งรัดล่างรัดปีกรัดปีกทำให้เทลงไปทีโอ้โหคามุมครับแทงหน้าบ้านของ น้องบีเลยครับ หมดยกที่สี่
มาชมภาพช้าๆนะครับจังหวะดีๆของมวยคู่ที่สามครับแสนเก่งมอเพชรชัยภูมิกับน้องบีเพชรปตอ น้องบีนั้นในยกที่สามทำดีครับยกที่สี่เดินเบียดในชวนทะเลาะต่อ แต่ว่าแสนเก่งเริ่มจะตั้งขวางได้ แล้วก็มีลูกหัก ทำมาน้องบี
ติดตามชมกันต่อยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับ แสนเก่งมอเพชรชัยภูมิแดงกับน้องบี น้ำเงินนะครับ น้องบีเพชรปตออ้าว ชนนี่ครับน้องบีเดินหน้าลุยอีก ยกสี่นี่เสียเหลี่ยมนะครับโดนหักกิ้งไปสองสามครั้ง ยกนี้เกมบีบให้ต้องเดินต้องลุยครับ อัดลำตัวมีหมัดเข้ามาเสริมครับ แล้วก็จับเสียบไปเหลี่ยมนี่แหละครับแบบนี้ครับคุณพิเชษ
นี่แหละครับใช้เหลี่ยมสู้กับพละกำลัง แสนเก่ง สู้เหลี่ยมครับ ทำเอาโอ้น้องบียิงมันขวาซ้าย ยิงมันขวา แต่นี่แสดงว่าต้องต่อยมวยกองทัพมาบ้างแล้วครับน้องบีต่อยผลักออก ไม่ได้ครับยังไม่ขับเป้าไม่เจอ เอาละครับยังไม่ละความพยายาม อย่าเผลอนะแทงเข่าซ้ายหน้าเปิดเดี๋ยวโดน น้องบีอ้าวรุกไล่มาอยู่มุมนี้ ได้ไหมต่อยลำตัวเปิดทางต่อยลำตัว เสียจังหวะไปนิดนึงครับอีกสองนาที ไม่ได้ครับตรงนี้ก็หมดไปสิบวิแล้วครับ
แม่น่ารักทั้งคู่ครับทั้งแสนเก่งแล้วก็น้องบี น้องบียกนี้ก็อย่างว่านะครับ เสียยกสี่เห็นเลยนะครับยกนี้ ก็ต้องมาขยันแล้วก็มาเน้นหมัดครับ หมัดกับศอกครับ อาวุธอื่นคงจะคงจะเหนื่อยแล้วครับแบบนี้ครับถ้าจะมานี่ครับหมัดครับ หมัดเท่านั้นที่จะช่วยได้ครับน้องบีครับ ทำเป้าหาจุดโฟกัสให้เจอครับฮุกซ้ายต่อยขวา ยังมีหวาดเสียวนะครับยังเสียวอยู่นะครับ ยังเสียวไปเสียวมานะครับท่านผู้ชม น้องเบ้อ้าวถูกบ้างผิดบ้างครับแสนเก่ง ยกกาดสูงสวมหมวกกันน็อกครับ แล้วก็ผลักออกไปครับสกัดด้วยแข้ง อีกหนึ่งนาทีครับน้องบีจิ้มท้อง แสนเก่งมีศอกด้วยครับมีศอกต่อครับ แก้หมัดครับ คุณมีหมัดผมมีศอกต่อออกไปนี่ครับบวกเลยครับแสนเก่ง แล้วก็ ผิวออกไปนะครับ โอ้โหคู่นี้มันมันได้คนละยกเลยนะครับ ยกสามเป็นของน้องบียกสี่เป็นของแสนเก่งครับ ยกห้าเกมมันบีบให้น้องบีต้องเดินหน้าลุยครับ มีอะไรก็ต้องใส่ให้หมดครับ ปีเร่งกองรัวแล้วครับช่วงปลายยกสุดท้าย อ่า น้องบี ความตั้งใจความพยายามสูงมากครับยิงหมัดอ้าว ทำเป้าเจอไหมครับ เวลาเหลือน้อยแล้วครับ แสนเก่ง ไม่ปะทะครับ มีหมัดคืนไป ทีบ สวมหมวกกันน็อกดักแทงหมดยกสุดท้ายครับ ก็รอครับรอคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านครับ โรจนวัฒน์สมศรีก็รวมใบคะแนนครับกรรมการสามท่าน อัศดาวุฒิประพัฒน์และสมศักดิ์ครับ ชูมือให้กับ ฝ่ายแดงนะครับ แสนเก่งครับเอาชนะคะแนนไปนะครับ ตรงนี้พบกับพี่สมิงขาวครับเชิญครับ